จวกยับโค้ชสุดจะทนเปิดใจถึงลูกทีมแพ้เพราะอะไร หลังผ่าย 1-3 แบบเหลือเชื่อเผยคำพูดถึงพรพรรณและอเบอร์ครอมบีแบบนี้ ครับสำหรับในเกมการแข่งขันนัดล่าสุดในเกมการแข่งขันระหว่าง IBK Antos ที่มีพรพรรณเล่นในฐานะมือเซตพบกับ ES Cantech ซึ่งในเกมการแข่งขันเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูสีสุดมันครับแต่ท้ายสุดก็เป็นฝ่ายของ IBK Antos ที่พ่ายไปครับทว่าหลังจบเกมการแข่งขันเนี่ยโค้ชคิมโฮซุนครับออกมากล่าวตำหนิลูกทีมด้วยครับโดยเฉพาะพรพรรณกับอเบอร์คอมบีครับเรียกว่าทำเอาโซเชียลชาวไทยเนี่ยฮือฮากันสุดๆครับซึ่งโค้ชจะตำหนิลูกทีมว่าอย่างไรบ้างและคอมเมนต์ชาวไทยคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มาฟังกันได้เลยครับ